สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดานะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เรามาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ แอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะอ่ะมาดูกัน ของงวดที่แล้วเนาะของงวดวันที่เจ็ดนะคะ อันนี้ก็คือผลที่ออกหกตัวเนาะ เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด นะคะ อ่ะ แอดให้เด่นที่หกที่สองที่สี่ไป เด่นสองมาแต่ว่าสอง เจ็ดแอดไม่มีนุแอดเจาะข้ามนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะเก้า เจ็ด เก้า เจ็ดหลุดไปล่างของหกตัวล่างของห้า ล่างของสี่ตัวนะคะก็คือแปด เก้า แปด เก้ามาในตารางนะคะส่วนบนเนาะเก้า สอง เจ็ดอ่ะเด่นที่สองแอดมาหลุดไปมาเฉพาะตารางนะคะพี่ๆจ๋ามาเฉพาะตารางล่างของสี่ตัวนะคะ มาแบบกลับหัวด้วยเนาะ อ่ะงวดนี้แอดก็จับพลาดไปนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไป อ่ะตามต่อกันนะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นของแอด ก็จะมีเจ็ด สาม หก หกหรือเก้านะคะศูนย์ แปด สองนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะมาตามต่อตัวที่แอดจับคู่เนาะ เด่นของแอดนะคะก็คือหกกับเก้าเนาะหกกับเก้าแล้วก็แปดก็คือเด่นสุดในตารางนะคะสามตัวนี้อ่ะสำหรับหกนะคะ สำหรับหกของแอดก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ดนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางนะคะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะอ่ะตัวต่อมานะคะ เด่นที่แปดนะคะเด่นที่แปดก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็ แปดเจ็ดนะคะอ่ะ สำหรับชุดกันนะคะชุดกัน แนวทางถ้าหลายตัวไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะนำตัวที่ชอบเนาะนำตัวไปพิจารณาดูนะคะ แอดกันที่เก้านะคะพี่ๆจ๋ากันที่เก้า กันที่เก้า ก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้าแล้วก็ เก้าหกนะคะอ่ะ วันนี้อาจจะเขียนไม่เป็นระเบียบหน่อยเนาะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแอดจะเขียนให้ใหม่แล้วกันนะรอบหน้านะคะสำหรับเด่นที่หกนะคะเด่นที่หกแอดเน้นไปที่อ่าหกสาม หกเจ็ด นะคะ ส่วนแปดนะคะเน้นไปที่แปดศูนย์ แปดสาม สำหรับชุดกันเนาะชุดกันแอดเน้นไปที่เก้าสองแล้วก็เก้าหกนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะพี่ๆจ๋า เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ